ครีมสวงโสภิตคว้าผู้ชนะ WANNABE LOVE เก้าเป็นศิลปินเบอร์แรกค่าย WANLOVE MUSIC ได้ผู้ชนะแล้วเรียบร้อยสำหรับการแข่งขันอย่างดุเดือดใน Wannabe Love รายการ ออดิชั่นรูปแบบ Survival เพื่อตามหาเด็กฝึกหัดรุ่นที่หนึ่งค่าย WANLOVE MUSIC ของผู้บริหารและศิลปินมากความสามารถ BADMIXY หรือ มิกซ์เฉลิมศรีที่ได้จับมือร่วมกับภัทร โอ เค ดับเบิลยู อี จี โอ แห่ง มาซี่โปรเจกต์ สร้างสรรค์รายการสุดเข้มข้น โดย mission สุดท้ายนี้ผู้เข้าแข่งขันทั้ง เจ็ด คนจะต้องทำโชว์ของตัวเองภายในเวลา ห้า นาทีต่อหน้า director และ guest director อย่าง จี๊บเทพ อาจกวินอนันต์ ผู้บริหารค่ายเพลงเลิฟไฟเอนเตอร์เทนเมนต์ และป้าตือสมบัติ เจ้าแม่ organize ที่มาร่วมให้คำแนะนำในการแข่งขันสุดท้ายของรายการ ซึ่งหลังจากที่ผู้เข้าแข่งขันปล่อยของทำโชว์ออกมาอย่างน่าประทับใจกันทุกคน ก็ถึงเวลาการประกาศผล The Winner โดยผู้ที่ชนะใจกรรมการและเจ้าของค่าย BADMIXY ได้แก่ ครีมสวงโสภิตรัตนศรีสร้อย สาววัย ยี่สิบสี่ ที่ผ่านการทำงานมามากมายทั้งเด็กเสิร์ฟบาริสต้าแม่ค้าครูสอนเต้นนักกีฬาระบำใต้น้ำ ซึ่งความฝันของเธอเหลืออีกอย่างที่อยากเป็นคือ นักร้อง และวันนี้ก็ทำตามความฝันได้สำเร็จ ครีมสวงโสภิตรัตนศรีสร้อย ผู้ชนะในรายการ Wannabe Love เผยว่าดีใจมากที่ทำตามความฝัน ได้สำเร็จมาอีกหนึ่งขั้นเหลือเพียงแค่การได้มีเพลงเป็นของตัวเอง ซึ่งการชนะในเวทีนี้ก็เหนือความคาดหมายมากๆ เพราะผู้เข้าแข่งขันอีกหลายๆ คนก็ทำโชว์ออกมาได้ดี เชื่อว่าการคว้ารางวัลนี้ทางกรรมการก็ได้เห็นความมุ่งมั่นตั้งใจของตัวเอง ในทุกๆโชว์ และหลังจากนี้ก็สัญญาว่าจะไม่หยุดพัฒนาตัวเอง เพื่อให้เป็นนักร้องที่มีคุณภาพอย่างที่ตั้งใจไว้ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ครีมด้วยนะคะ จะทำให้ดีที่สุดกับซิงเกิลแรกในชีวิต ติดตามความเคลื่อนไหวของครีมและอีกหลายๆ คนได้ทุกช่องทางของ WANLOVE Music นะคะ และอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ใหญ่ที่ BADMIXY ได้ประกาศรับความปังในปีหน้า สองพันยี่สิบห้า ก็คือ สี่ โปรเจกต์ที่จับน้องๆผู้เข้าแข่งขันในรายการมาเป็นศิลปินฝึกหัดในค่าย เพื่อเป็นศิลปิน สี่ กรุ๊ปได้แก่ กรุ๊ปหนึ่งกล้าและโปเต้คู่หูดูโอกับความสามารถล้นเหลือ กรุ๊ปสองมัชโมนาเคมาและนับทองแก๊งสาวแซบพร้อมทำเวทีให้ลุกเป็นไฟ กรุ๊ปสามลอตเต้ปั้นมาร์คบอสและมันบอยกรุ๊ปหนุ่มหล่อกระชากใจ กรุ๊ปสี่ข้าวสวยนินิวจัสมินเอิญและองค์หญิงเกิร์ลกรุ๊ปสาวสวยกับเสน่ห์มัดใจผู้ชม หลังจากนี้น้องๆจะต้องฝึกซ้อมอย่างเข้มข้น เพราะถ้าใครที่ทำได้ไม่ดี BADMIXY ประกาศกร้าว พร้อมมีคนแทนที่เสมอ ส่วนผู้เข้าแข่งขันท่านอื่นๆ ก็เตรียมรับโปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นต่อๆไปรวมถึงผู้ชนะอย่าง ครีมสวงโสภิตที่จะมีซิงเกิลออกมาให้ฟังกันอย่างแน่นอน ติดตามกันให้ดีที่ WANLOVE MUSIC เท่านั้น